มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้ยอดจอนนี่เป็นตัวนำคู่กับน้องบุญคุณ น้องแป้งเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นนิโคลัส และปิ่นเพชร ไปที่ขณะนี้ น้องบุญคุณเป็นตัวนำคู่กับยอดจอนนี่ ที่ไปสามยอดจอนนี่เป็นตัวนำคู่กับน้องบุญคุณ น้องแป้งเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นนิโคลัสและปิ่นเพชร ไปสู่บอกทางตรงขณะนี้ ยอดจอนนี่เป็นตัวนำน้องบุญคุณเป็นตัวที่สองน้องแป้งที่สามขณะนี้ ยอดจอนนี่ยังเป็นตัวนำน้องบุญคุณเป็นตัวที่สอง น้องแป้งที่สามขณะนี้ ยอดจอนนี่เป็นตัวนำในระยะห่างน้องบุญคุณเป็นตัวที่สองน้องแป้งที่สาม ห้า ผลการแข่งเที่ยวที่เจ็ดยอดจอนนี่หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดหนึ่งสองวินาที น้องบุญคุณหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดห้าสองวินาที น้องแป้งหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดแปดเจ็ดวินาที